ภาษาพาทีบทที่2ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ อ่านเลขไทย 1อ่านว่า1 2อ่านว่า2 3อ่านว่า3 4อ่านว่า4 5อ่านว่า5อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก